หลายคนบอกว่าคลาสเรียนทำเค้กของแม่ละเมียดราคาแพง อยากให้ดูคลิปนี้ให้จบค่ะแล้วค่อยตัดสินใจว่าแพงจริงไหมคลาสออนไลน์สอนทำเค้กของแม่ละเมียดทุกคลาสเนี่ยเราไม่ได้ขายแค่สูตรกับวิดีโอนะคะ แต่เราขายความเข้าใจค่ะ แม่ละเมียดเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้อยากเรียนแค่สูตรกับวิธีทำอะแต่มือใหม่หลายๆคนแค่อยากมีคนที่เข้าใจคอยอยู่ข้างๆเขาตอนเริ่มต้นคลาสของแม่ละเมียดทุกคลาสนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นแบบออนไลน์แต่ว่าแม่ละเมียดสอนละเอียดมากมากมากสอนทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจริงๆ ละเอียดมากขนาดที่ว่าคนที่ชีวิตนี้ไม่เคยทำเค้กมาก่อนเลย ก็สามารถทำตามได้แม่ละเมียดเน้นสอนแบบไม่เร่ง ไม่ข้าม ไม่กัก แล้วก็ไม่ทิ้งนักเรียนไว้กลางทางนะคะ เพราะแม่ละเมียดน่ะมีทีมแอดมินแล้วรวมถึงตัวแม่ละเมียดเองด้วยคอยช่วยให้คำปรึกษากับนักเรียนที่ติดปัญหาตลอดเลยคลาสเรียนทำเค้กของแม่ละเมียดมันไม่ใช่แค่สูตรค่ะ แต่ว่ามันคือระบบการดูแลนักเรียนที่สร้างขึ้นมา เพื่อให้คนที่อยากเริ่มเนี่ยเริ่มได้อย่างมั่นใจจริงๆ คือไม่ต้องเก่งไม่ต้องเคยทำเค้กมาก่อน ขอแค่มีใจที่อยากเริ่มทำแม่ละเมียดและทีมงานก็คือพร้อมดูแลทุกคนจริงๆค่ะ เพราะว่าแม่ละเมียดอยากให้นักเรียนที่มาลงเรียนคลาสของแม่ละเมียดทุกคนเนี่ยสามารถทำเค้กได้จริงๆ เอาไปต่อยอดทำขายได้จริงค่ะ เน้นสอนให้นักเรียนเข้าใจแล้วสามารถนำไปประยุกต์ต่อยอดเองได้จริง ๆ ให้เขาสามารถยืนได้ด้วยตัวเองในวันที่ไม่มีแม่ละเมียดอยู่ข้างๆ และสุดท้ายแม่ละเมียดก็อยากให้ทุกคนเนี่ยภูมิใจกับเค้กที่ทำได้ด้วยมือของตัวเอง อาจจะไม่ต้องเก่งไม่ต้องเป๊ะหรอกค่ะ แต่ขอแค่กล้าที่จะเริ่มแม่ละเมียดและทีมแอดมินก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะดูแลนักเรียนทุกคนไปจนถึงจุดนั้น นี่ไม่ได้เป็นแค่คลาสเรียนค่ะ แต่เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนอยากเริ่มทำเค้กสนใจสมัครเรียนติดต่อได้ทางไลน์แอดตรงนี้เลยนะคะ